สวัสดีครับไมค์ครับ เรามาต่อคลิปเมื่อตะกี้นะครับ ผมจะอ่านอย่างต่อเนื่องกันไปนะครับ เราก็ต่อจากเราฆ่าไก่ตายนะครับ
สาวน้อยสุดแสนใจดีที่ออกเดินทางช่วยเหลือผู้คน
เราก็มาทำการต่อนะครับ พอตอนกลางคืนแล้วรอของผมต้มเสร็จแล้ว เราก็จะไปล่าผีกันนะครับ ตอนนี้ซึ่งผียังไม่มีครับผมปรับระดับปลอดภัย
ด้วยรอยยิ้มกับความสนุกสนานเพลิดเพลินที่จะได้หัวเราะ
อ้อยเหลือสามชิ้นนะครับ ของของผมก็จะเสร็จแล้วนะครับ
สาวน้อยผจญภัย วันนี้ในรูปแบบ ดี วี ดี โดย West Media and Entertainment
เราเล่นมายคราฟอย่างมันเพื่อสนุกนะครับ ไม่ใช่เพื่อการเล่น ที่อันตรายนะครับ เพื่อคลายเครียดนะครับ อันดับแรกผมต้องทำของที่สำคัญนะฮะ สติ๊กผมหายนะฮะ กระตุกครับกระตุกกระตุก มันค่อยกระตุกนะครับ ขนาดแค่นี้ยังกระตุกโคตรเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันทำงานหนักครับ โคตรร้อนเลยฮะ ผมเปิดพัดลมแป๊บนึงโอ้ยมาต่อเลย ต้มอะไรดีฮะ เขาว่ากันว่าอันนี้ต้มได้ด้วยเหรอฮะ ต้มไม่ได้นะครับเราต้มนี่นะฮะ แค่นี้ครับผมก็จะไปผจญภัยนะครับ ระดับอะง่ายนะครับเดี๋ยวผีก็มีแล้วนะฮะไม่ต้องกลัวนะฮะ โอ้ย ไม่ต้องกลัวนะผีมีแน่นอน ขอให้อย่าเจอ creeper ครับพอใจนะครับ แสงเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้กระตุกมากเลย ไม่รู้ครับมันจะยิงธนูไปทำ เชี่ยแมงมุม เราเจอตัวเหี้ยผีเปรตครับผีเปรต เราต้องเข้าบ้านนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องใช้โปรแกรมนี้ครับ กูลอก เราต้องออกไปดูผีที่ใกล้จะตายก่อนนะ เราจะเข้าไปทำเบ็ดตกปลากันนะครับ หายากมาก <coughs> ใครทำเบ็ดตกปลาไม่เป็นเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ ใช้ต้องเอามีใยแมงมุมนะครับ ได้จากการฆ่าแมงมุมหรือรังแมงมุมที่มันเป็นใยเป็นตะข่ายนะครับ เอามานะครับ กี่ชิ้นก็ได้นะครับ แล้วแต่ เดี๋ยวผมมาแค่นี้ครับ ที่เหลือผมก็จะไปเอาสเต็กมานะครับ แล้วผมดูเวลาแป๊บนะครับ อ่า ทำนะครับ เราจะทำ คือทำการนำสติ๊กวางเฉียงนะครับ วางเฉียงเสร็จแล้วก็ทำการ อันนี้วางทางตรงนะครับ เราก็จะได้เบ็ดตกปลามานะครับ ง่ายจะตายครับ ผมก็ต้องขอสวัสดีลาก่อนนะครับ เพราะได้เวลาแล้วครับ ผมต้องเอาคลิปลง YouTube นะครับ สวัสดีครับ